เรื่อง หมอกและควัน การได้ไปเที่ยวคือการพักผ่อนหย่อนใจชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็มักเลือกเอาวิธีเที่ยวเป็นวิธีหนีความเหนื่อยล้าหรือการมีปัญหาต่างๆแต่อยู่ที่ว่า คนแต่ละคนจะเลือกการเที่ยวแบบไหนหรือชอบการเที่ยวแบบไหนนั่นเอง เช่นเดียวกับนักธุรกิจจีนคนหนึ่ง ที่เขาชอบเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจเพราะเขามองว่าตลอดทั้งชีวิตของเขา เขาต้องทำงานหนักเพราะฉะนั้น เขาจึงควรแบ่งเวลาเพื่อเที่ยวหาความสุขใส่ตัวบ้างและครั้งนั้นก็เช่นกัน เขาชวนแฟนสาวของเขาออกไปเที่ยวที่ต่างเมือง โดยเขาเน้นออกไปเที่ยวตามธรรมชาติเพราะตัวเขาเองชอบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โดยเฉพาะในช่วงเช้า จะมีหมอกและน้ำค้างมีแสงแดด มีอากาศที่บริสุทธิ์ซึ่งถือว่า ได้ใช้ธรรมชาติบำบัด และทำให้เขารู้สึกมีความสุขทุกครั้ง ครั้งนั้นเขาจึงเลือกไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งที่มีความเป็นธรรมชาติสูง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เที่ยวได้ทั้งเช้าและเย็นเพราะในช่วงเช้าจะมีหมอกบางๆและมีน้ำค้างในแบบที่เขาชอบส่วนช่วงเย็นก็จะมีลมพัดเย็นและมีดาวเต็มท้องฟ้าทำให้เขา ได้นั่งมองดาวกับแฟนนั่นเอง คืนนั้นเขาก็เลือกจะมากางเต็นท์นอนอยู่บนเขา และนั่งดูดาวกับแฟนอย่างโรแมนติกจึงทำให้เขารู้สึกว่าการเที่ยวในครั้งนี้มีความสุขมากเพราะในขณะที่เขายืนตากลมอยู่นั้นเขาสังเกตเห็นว่า บนท้องฟ้ามีดาวมากมาย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเขาก็รู้สึกสบายใจมาก และในขณะที่เขายืนดูดาวอยู่สายตาของเขา ก็เหลือบไปเห็นกลุ่มควันกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายหมอกในตอนนั้นเขายืนมองแบบงงๆว่า มันเป็นหมอกหรือควัน ถ้าเป็นหมอก ทำไมมันถึงลงมาเวลานี้หรือถ้ามันเป็นควัน แล้วควันนั้นมาจากไหน เพราะตรงนั้นก็ดูโล่งมาก เขายืนพิจารณาอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะมาสะกิดแฟนให้ดู ซึ่งพอแฟนของเขาเห็น แฟนก็บอกว่า มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์อะไรสักอย่าง ที่เธอเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันแต่ไม่ว่ามันจะเป็นหมอกหรือควันเธอก็รู้สึกว่ามันสวยมาก เพราะจากที่เธอนั่งมองอยู่เธอสังเกตเห็นว่า กลุ่มหมอกควันนั้น มันเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆซึ่งพอเธอพูดเขาก็เห็นว่ามันเปลี่ยนรูปร่างได้จริงๆไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นนกมังกรหรือสิงโต นั่นจึงทำให้เขากับแฟนมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆ พอฝ่ายผู้ชายเห็นแฟนสาวมีความสุข เขาจึงสนองความสุขของแฟน ด้วยการพาเธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะเขารู้สึกว่ากลุ่มหมอกควันนั้น มันน่าจะอยู่ไม่ห่างจากที่พัก โดยในขณะที่กำลังจะเดินไปนั้น กลุ่มควันนั้นก็ยังคงเปลี่ยนรูปร่างไปได้เรื่อยๆ เหมือนกับว่ามันกำลังหลอกล่อให้คนทั้งคู่เดินเข้าไปดูอย่างใกล้ๆ และพอทั้งคู่เดินไป กลุ่มหมอกควันกลุ่มนั้น ก็ลอยเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว จนทำให้คนทั้งคู่ตกใจ เพราะพวกเขาสังเกตว่า หมอกควันนั้น มันมาล้อมรอบเขากับแฟนแบบหนามาก หนาจนทำให้เขามองไม่เห็นแฟนของเขาแล้ว สักพักเขาจึงพยายามควานหาแฟนสาว แต่ก็หาไม่เจอ เขาจึงรีบเดินหาผู้หญิงคนนั้น จนหลุดออกมาจากกลุ่มควันกลุ่มนั้นได้ และพอเขาหลุดออกมาจากกลุ่มควันแล้ว เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือ กลุ่มหมอกควันนั้น มันเปลี่ยนรูปร่างเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ดูแล้วเหมือนกับลูกผสมระหว่างม้ากับมังกร โดยสัตว์นั้นมีหัวเป็นมังกร มีลำตัวเป็นม้า มีขาสี่ขา และมีหางค่อนข้างยาว ตรงข้างหลังของมันมีครีบ รูปร่างรวมๆของมัน ดูเหมือนสัตว์ในตำนานชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามมาก แต่แววตาและฟันของมันกลับไม่ได้สวยเช่นนั้น แถมมันยังมีแววตาสีแดงกล่ำที่ดูดุร้ายมาก บวกกับมันมีฟันที่แหลมคม โดยตอนนั้น สัตว์ที่เป็นควันตัวนั้นกำลังใช้เท้าเหยียบแฟนสาวเขาไว้อยู่ เขาจึงพยายามรีบวิ่งเพื่อไปช่วยแฟน แต่พอเขาก้าวขาเข้าไป มันก็ใช้หางฟาดไปที่แฟนสาวของเขาอย่างต่อเนื่อง และรุนแรงมาก จนทำให้ผู้หญิงคนนั้น ถึงกับกระอักเลือดออกมาเป็นระยะ ก่อนที่เธอจะแน่นิ่งไปในที่สุด และก่อนที่แฟนสาวจะแน่นิ่งไป ภาพสุดท้ายเขามองเห็นแฟนของเขาร้องขอชีวิตอย่างทรมาน โดยที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรไว้ได้เลย แถมเขายังต้องทนเห็นสัตว์ประหลาดนั้นฆ่าแฟนสาวของเขาอย่างเลือดเย็น เพราะควันกลุ่มนั้นได้กลืนร่างแฟนสาวของเขาหายเข้าไปในทันที ในขณะที่เขากำลังน้ำตาไหลเสียใจอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นก็วิ่งมาดู ก่อนที่จะพาตัวเขาออกไปจากบริเวณนั้น พอเจ้าหน้าที่พาเขาออกไปได้ เขาก็พยายามเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ได้ฟังเขา ทุกคนก็ถอนหายใจก่อนที่จะเล่าเรื่องราวบางอย่างให้เขาฟังว่า สิ่งที่เขากับแฟนสาวเพิ่งเจอ น่าจะเป็นเยากุย ซึ่งเยากุยคือวิญญาณชนิดหนึ่งที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน จากคำบอกเล่าของคนโบราณ มักจะพบเห็นได้ในตอนที่มันยังไม่กลายร่าง ซึ่งตัวตนจริงๆของเยากุย มันคือปีศาจขนาดยักษ์ที่มักจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นสิ่งต่างๆ เพื่อล่อลวงจิตใจของคนให้หลงไหลมัน ก่อนที่มันจะลงมือสังหารเหยื่อพวกนั้นอย่างไร้ความปราณี และเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่า ถ้าหากวันหลังเห็นควันรูปร่างแปลกๆ ก็จงวิ่งหนีไปให้ไกล ก่อนที่มันจะเข้ามาจัดการเหมือนกับที่มันได้ลงมือฆ่าแฟนสาวของเขาไปแล้วนั่นเอง